ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายต่อเปนี้ไปโปรดรับฟังเรื่องราวในพระมหาติปทานนสูตรซึ่งเป็นข้อวัดปฏิบัติที่จะนำบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายให้เข้าถึงความพ้นทุกเมื่อกี้นี้ตอนที่จบจาก เามาท่ทันจบจะจุดจากพระสูตรบอกว่าเรื่องนี้เป็นนวสีความจริงไม่ใช่เป็นเป็น,ปนธาตุสี่ธาตุสี่นี่ก็อยู่ในกายานุปัสนามหาปฏติปทานาสูตรความจริงมหาปฏติปทานนี่แบ่งออกเป็นสี่แบบคือกายานุปัสนาหนึ่งเวทนานุปัสนาหนึ่งจิตานุปัสนาหนึ่ง ธรรมานุปัสนาหนึ่งแต่ความแวความจริงก็น่าจะบอกท่านหลายว่าอะไรมันเป็นอะไรแต่แล้วแล้วกันมาแล้วกันไปก็คือว่าไม่ได้บอกกันทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าอาศัยความรีบเป็นสําคัญเกรงว่าจะจัดก,การให้ไม่ทัน เป็นอนุวาตั้งแต่หนึ่งอนนาปานบับคนดีิริยาบทคนดีสัมปชัญญะคนดีแล้วก็มาอะไรล่ะมาปฏิกูลับบคนดีทาสีกคนดีนวสีคนดีทั้งหมดนี้เป็นกายานุปัสนามหาปฏิปทานน เป็นเรื่องที่ว่ากันถึงภายในกายก็เป็นั่นมารู้กันว่าเรื่องของในกายแล้วก็จะสรุปไปฟังอีกทีหนึ่งเมื่อจบกายานุปัสนามมหาปฏิปทานก็จะสรุปในข้อนี้ว่าเราควรจะรวบรวบรวบรัดในการปฏิบัติอย่างไรมันถึงจะสมควร นี่การปฏิบัติในกรรมฐานเพราะว่าการเป็นนักบวชการเป็นนักปฏิบัติขอบรรดาท่านพุทธบริษัทจงอย่าลืมอิทธิบาทสจรณะสิบ้าและก็บรารมีสิรักษากำลังใจทั้งหมดนี้ไว้ให้ครบถ้วนการทรงจิตที่เป็นสมาธิให้เป็นอารมณ์ จะใช้คำภาวานาหรือว่าพิจารณา,นาในมหาปฏิปทานาสูตรทั้งสี่ทั้งหมดนี้ก็ได้เอาอย่างใดอย่างหนึ่งที่ท่านพอใจเมื่อพิจารณา,าตอนต้นเป็นสมถะสรมทรงอยู่พิจารณา,าตอนปลายก็เป็นมีปัสนาญาณถ้าฉลาดในการาพิจารณาก็ใช้เพียงมหาปฏิปทานหมดใดหมดหนึ่งท่านก็เป็นพระอระหันต์ได้ แต่ถึงแม้ว่าเราจะเป็นไม่ได้จะเป็นพระโสดาสีทาคานาคารัานไม่ได้ท่านเขเรียกยังเรียกว่าเป็นท่านผู้ปฏิบัติเพื่อพระโสดาปฏิมักก็ยังชื่อว่ามีความดีอยู่มากไม่เสียทีที่เกิดมาพบพระพุทธศาสนาแต่ถึงงอะไรก็ดีขบันดาท่านพุทธบริษัทท่านหลายโดยทุนนา เรื่องจรณะสิบห้าบรมีสิบมีความสำคัญมากจงอย่าทิ้งถ้าเกิดในการท้อถอยขึ้นมาก็ใช้อิธิบาสีประกายเขาควบคุมจิตก็จะมีกำลังสามารถจะส่งความดีทั้งหลายเหล่านั้นไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งจรณะสิบห้าบรมีสิบถ้าว่าท่านมีกำลังจิตไม่ครบถ้วน คำว่าบรรลุมรคลมันเป็นของยากดีไม่ดีรมรคลก็ไม่บรรลุแต่กลายเป็นบรรลุอเวจีมหานรกไปเพราะจิตมันหยาบดังนั้นขอบรรดาเพื่อนสธรรมิกะะละญาติโยมพธบริษัทอย่าทิ้งความดีส่วนนั้นเอาเป็นแดงกันนรกไปก่อนและจงอย่าคิดว่ามันลำบาก เราลำบากในการต่อต้านความชั่วดีกว่าเราเป็นมิตรของความชั่วมันจะพาตัวลงอบายภูมิสำหรับธาตสีน่นี้ตามพระบาลีท่านว่ายอย่างนี้อุณาจับรรังพิกเวพิกขุดังนี้เป็นต้นความว่าดูก่อนพิสูจน์ทั้งหลายข้ออื่นยังมีอยู่อีก พิสุย่อมพิจรารณากายอันตั้งอยู่ตามที่ตั้งอยู่ตามปกตินี่แลโดยความเป็นธาตุว่าอทิวัสมิงกายเยที่มีอยู่ในกายนี้อันนี้เป็นธาตุดินนี่ธาตุน้ำนี่ธาตุไฟนี่ธาตุลมมอดูก่อนวิสุนั้นหลายแม่ชั้นใดเหมือนกับ คนฆ่าโคแล้วลูกมือเขาบอกคนโบกฆ่าโคผู้ฉลาดฆ่าแม่โคแล้วแบ่งออกเป็นส่วนๆแล้วก็นั่งอยู่ในทางสีแพร่งดูก่อนพิสุทั้งหลายฉันนั่นแลพิสุย่อมพิจารณา ย่อมพิจรารณากายอันตั้งอยู่ตามที่ตั้งอยู่ตามปกตินี้แหละโดยความเป็นธาตุว่าสิ่งที่มีอยู่ในธาตุนี้คือในกายนี้คือธาตุดินธาตุน้ําธาตุลมแล้วก็ธาตุไฟดังนี้พิสุย่อมพิจรารณาให้กายในกายเป็นไปภายในบ้าง พิจารณาเห็นกายในกายเป็นอันภานภายนอกบ้างพิจารณาเห็นกายในกายทั้งภายในภายนอกบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในกายบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในกายบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นทั้งความเสื่อมไปในกายบ้าง หรือก็มีสติคิดอยู่ว่ากายมีอยู่ข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าเก่เธอนั้นเพียงแต่ศักว่าเป็นที่รู้เพียงนแต่ศักว่าเป็นที่อาศัยเป็นที่ระลึกเธอย่อมไม่ติดอยู่ด้วยย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วยดยูก่อนพิสุทั้งหลายพิสุย่อมพิจารณาใิ้กายในกายเนืองเลงดังนี้แล นี่ว่าการทึองตามพระบาลีที่องค์สมเด็ดจรปชินสีบรมศาสนดาสมมาสมพุทธเจ้าทรงตรัส <c oughs> เวลานี้ก็เอาพระบาลีเข้ามาว่ากันไว้ก่อนทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการป้องกันที่ไอ้คนบางหลายเห็นว่าคำสอนทุกคำนะ่ะเป็นเรื่องของผมแต่คนเดียว ดีเม่ดีเขาจะเห็นว่าผมเป็นพระพุทธเจ้าไปใครเขาจะเห็นว่าผมเป็นพระพุทธเจ้าน่ะผมไม่หนักใจแต่ถ้าเมื่อไรผมรู้มีความรู้สึกตัว,วผมเป็นพระพุทธเจ้าเวลานั้นผมก็มีโอกาสมีหวังแน่นอนว่าได้ไปอยู่กับเทวทัตแน่เป็นอันว่าความเป็นพระพุทธเจ้านี้จะไม่มีสำหรับผม ผมจะไม่ยอมสร้างความรู้สึกว่าผมเป็นพระพุทธเจ้าเจนั้นก่อนที่จะกล่าวธรรมะใดๆจึงเอาระบาลีที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาจสันดามาตรงว่าไว้ก่อนเอาไปเรื่องคิดน,นานี่ตามใจความคำบาลีข้อน,นี้ในท่าสีก็มีอยู่ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแนะนำพวกเราว่าให้มีพิจรารณากายนี้ว่ามันมีแต่เพียงธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟเรื่องธาตุนี้จะเรียงเหมือนท่านหรือเรียงไม่เหมือนท่านไม่สำคัญสำคัญอยู่ว่าให้มีความรู้สึกว่าไอ้ธาตุในร่างกายของเรามีสี่ นีตอนนี้ท่านมีอยู่ท่านกล่าวไว้บอกว่าเหมือนกับบุคคลผู้ฆ่าโคเมื่อฆ่าแม่โคแล้วก็แบ่งออกเป็นสีเป็นส่วนๆคือเอาเนื้อไปไว้เนื้อเอาหนังให้ก็ดูกไว้ส่วนหนึ่งเอาลำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองไว้เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ทาดไป ธาตุน้ํานี่เขาเจอวางไว้ที่ไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <c oughs> แล้วก็มานั่งพิจารณาว่าโอ๋นอโคตัวนี้ที่แรกจริงๆเราเห็นมีเขามีหนังมีหูมีขนสวยท่าทางสงาา่าผ่าเผย แล้วเวลานี้ถูแแล่แบ่งเป็นชิ้นเป็นท่อนเป็นตอนแล้วก็ดูไปไทางหนึ่งเอาหนังไว้หนังไวทางหนึ่งเอาเลือดเวทางหนึ่งเอาตับตไตไส้ปอดไวทางหนึ่งมองดูแล้วมันไม่เป็นชิ้นเป็นอันมันเต็มไปด้วยความสุขปรกเต็มไปด้วยความโกโครกและก็สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ก็ไม่มีการทรงตัวมันมีความเสื่อม คือเจ้าโคตัวนี้ก็ขณะที่มันจะเกิดมาที่แรกมันออกมาจากท้องแม่มันก็ตัวเล็กนิดเดียวต่อมาความเติบใหญ่ก็ปรากฏขึ้นเมื่อปรากฏความเติบความโตขึ้นมาแล้วมีเนื้อหนังสมบูรณ์บริบูรณ์เราก็เห็นว่าเป็นโคสวยน่ารัก แต่เวลานี้เราแลบอาไว้เป็นส่วนส่วนนี่เราหาความสวยสดพงามความในความเป็นโคขพืเธอไม่ได้เลยไม่มีอะไรตรงไหนของโคน่ารักเพ่งกล่าวว่าข้อนี้มีอุปมาชั้นใดพระโยคาวายจ้งหลายที่เจริญพระกรรมฐานก็ต้องใช้ปัญญาพิจารณา ในเรื่องธาตุสีนี้ไม่ใช่เป็นนั่งภาวนาก่อนธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟฮะจะเอากรบะปัวีธาตุเตโชธาตุวาโชธาตุอาโปธาตุย่างนี้ไม่เป็นเรื่องทำไมฐานกองนี้เป็นด้านสมถะภาวนาในก,การพิจรารณาตอนต้น ท่านให้ใช้จิตพิจารณาว่าร่างกายพวกเรานี้ก็เหมือนกับร่างกายของโคที่ถูกเชือดแล้วความจริงที่เราเห็นว่ามันเป็นแท่งทึบเป็นร่างกายเป็นเรือร่างขึ้นมาเนื้อแท้จริงๆของมันก็คือธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟวันก่อนท่านพูดทนะี่อาการสามสิบสองแบ่งเป็นชิ้นเป็นส่วน ในคราวนี้ไม่อย,อย่างนั้นเอามารวมตัวกันส่วนที่มีความแข็งเช่นหนังคนดีเนื้อก็ดีกระดูกคนดีอย่างนี้ที่มีอยู่ในกายเรียกว่าธาตุดินความเหลวในร่างกายที่มีน้ำลายน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอุจจาระขอโทษปัสสา,าวะเป็นต้น ปัสสาวะและน้ำไหลเป็นต้นทั้งหลายเหล่านี้เป็นธาตุน้ำอาการที่พัดไปในร่างกายมีลมหายใจเขาออกเป็นต้นเรียกว่าธาตุดินความอบอุ่นในร่างกายเรียกกันว่าธาตุไฟขณะใดที่ธาตุทั้งสี่นี้ยังมีความสามัคคียังมีกำลังเสมอกันเพียงใดก็ชื่อว่าธาตุนี้ ร่างกายนี้ก็ยังทรงสภาพเป็นปกติคําว่าทรงสภาพคงจะเป็นปกติก็สแสดงว่ามันมีการเปล่งปลัง่งมีผิวพรรณวันนะผุดผ่องน่าดูน่าชมน่ารักน่าปรรถนาน่าชอบใจแต่ว่าธาตุทั้งสีน่นี้ถ้าธาตุอย่างใดอย่างหนึ่งบกพร่องลง สมมติวาา่าธาตุไฟอ่อนกำลังลงความอบอุ่นในร่างกายก็มีน้อยธาตุอื่นทั้งหมดก็ทำมันอันตรายสิ่งกันแล้กันาธาตุไฟมีความอบอุ่นเพเพื่อให้ธาตุน้ำกับธาตุดินมีกำลังสมดุลกันถ้าไม่มีธาตุไฟเสร็จแล้วธาตุน้ำาก็ละลายธาตุดิน ทำอันตรายกับธาตุดินทําร่างกายที่เป็นส่วนของธาตุดินให้มีกําลังย่อหย่อนลงไปร่างกายเราก็เกิดโรคท่านี้สมมุติว่าธาตุดินธาตุไฟธาตุลมสมบูรณ์บริบูรณ์ถ้าธาตุน้ําขาดไปร่างกายก็สูบซีดหมดกําลังเหมือนกับคนที่ป่วยขาดน้ําไปบมากๆหมอให้น้าเกลือเป็นการช่วยทานน้ํา ก็ยะพูิพอมีกำลังขึ้นนี่ถ้าธาตุน้ำสมบูรณ์ธาตุไฟสมบูรณ์ธาตุลมสมบูรณ์ธาตุดินหย่อนลงไปมันก็พร้อมแยแ่เดินไม่ไหวร่างกายเหมือนกันไม้จิ้มผีก็ไม่มีอะไรจะดูดีเพราะนั้นว่าร่างกายของเราทั้งหมดนี้พระพุทธเจ้าทำาป็นบอกว่าประกอบไปได้วยธาตุสี มีการพิจารณาท่านบอกว่าให้พึงรู้ว่าไอ้กายนี้มันเป็นธาตุสีมันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเราไม่มีในมันมันไม่มีในเรานี่ผมขอพูดย่อเพราะตามพระบาะลีท่านกล่าวว่าอย่างนั้นบอกว่าเห็นความเกิดขึ้นในร่างกายแล้วก็เห็นความเสื่อมไปในร่างกายทั้งกายภายในคือกายเราแล้วก,กายภายนอกคือกายของุคคลอื่น เราก็สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่ารู้เราไม่ยึดไม่ถือร่างกายทั้งภายในและภายนอกเราไมา่ยึดถืออะไรทั้งหมดในโลกนี้นี่ตอนนี้เป็นมิปสัสสนาญาณเราก็ท่าสี่คือร่างกายเข้ามาเป็นบัตฐาน <c oughs> ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาว่าร่างกายนี้ประกอบขึ้นมาด้วท่าสี ้าตสี่นี้มีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นมันรวมตัวกันในขณะแรกมันมีความสมบูรณ์บริบูรณ์รวมตัวกันดีหน้าตาทิวพันธ์เปล่งปลั่งสวยสดงดงามมีกำลังวังชาดี <c oughs> อันนี้ในการต่อไปธาตุสี่นี้เมื่อมันมีความเจริญถึงที่สุดความเสื่อมมันก็ปรากฏ หมายความว่ามันเข้าถึงจุดอิ่มหมือนก็น้ําที่เขาใส่ไว้เต็มถังมองดูถังก็เต็มสมบูรณ์บริบูรณ์ชื่นใจในว่ากระแสน้ําที่ไหลเข้ามาขัางอยู่ในอ่างที่เขากักไว้อ่างมันก็เต็มมีน้ําเต็มเตี่ยมแล้วก็มีความชื่นใจเห้งความผ่องใสของน้ํา ตอนนี้สําหรับน้ําที่เต็มแล้วเขาก็ยับยั้งน้ําเก่าน้ําที่หลังให้ไหลส่งเข้ามาในอ่างเขาก็ยับยั้งไม่ให้ไหลกลับมาใหม่ลอยให้น้ําในอ่างนั้นส่งอยู่แต่ภาคส่งอยู่ตามอัตาภาพของมันเองตอนนี้ระบรรดาท่านพุทธบริษัทอาการระเหยน้ำระเหยขึ้นไปบรรยากาศบ้าง ซึมไปตามแผ่นดินบ้างน้ำมันก็ยันน้อยลงไปทุกทีทุกทีน้ำเก่าหมดไปน้ำใหม่ไม่เข้ามาถึงแทนที่จะมีาบ้างก็เล็กน้อยไม่พอสมดุลกันก็เหมือนกับร่างกายเขาบุคคลเราที่หนุ่มสาวเต็มที่แล้วเมื่อความแก่เข้ามาถึงมันก็จะพบกับความสุดโทมร่างกายก็จะหอ่อใจเหี่ยว จะสู้จะซีดไปทีละน้อยละน้อยตอนนี้ก็น่าจะนึกของเรื่อง,ของเขาบริวาตถเทระตีเห็นว่ายาคุณยายของท่านเาวสาวที่มีอายุทะงร้อยยี่สิบปีมีผมหงอกมีฟันหลุดมีหนังตกกระมีหลังโกงนี่แนละสภาพของธาตนน้ำา่าุดินธาตุไฟเมื่อเสื่อมไปทีละน้อยละน้อยสภาพของมันก็เป็นอย่างนี้ ไม่ดีสุดคําที่เราดีคือความผ่องใสความสวยสดงดงามมันก็ไม่ปรากฏมันปรากฏแต่ความเหี่ยวปรากฏแต่ความแห้งปรากฏแต่สิ่งที่ไม่น่าดูไม่น่าชมมองแล้วมันก็จือทุกตานี่เป็นอันว่าไม่มีความดีอะไรเลยที่จะเพิ่งเกิดขึ้น ไม่มีอะไรน่าดูไม่มีอะไรน่าชมที่เป็นอย่างนั้นเพราะอะไรเพราความเสื่อมมันเข้ามาถึงที่เราเรียกกันว่าอนิจังไม่คลายเข้ามาอานิจังนี่เป็นวิปัสนาญาณเน็นธรรมดาร่างกายมันมีสภาพอย่างนี้และจิตใจของเรายอมรับนับถือกฎของธรรมดารอเปล่า ทั้งวันทั้งคืนที่เรานั่งอยู่เราเยืนอยู่เรานอนอยู่เราเดินอยู่เราทำงานบ้างเราว่างจะก,กินกายงานบ้างท่านทัน้นหลายมีความรู้สึกเหมอนอเปล่าว่าร่างกายของเรานี้มันมีสภาพไม่เที่ยงนี่เป็นกฎธรรมดาของมันแล้วมันก็จะสุดสโทมไปตามปกติไม่เคลื่อนกับไปหาความพัง ในที่สุดอาการสลายตัวของมันก็จะปรากฏมันก็จะาตายในที่สุดเรียกกันว่าอนัตตานิตานิองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าพวกเธอจงอย่ายึดถือเอาร่างกายนี้เราเห็นก็เพียงสักตว่าะหิน มันเป็นที่อาศัยแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นเพียงที่อาศัยชั่วคราวเท่านั้นมันไม่มีอะไรที่จะเป็นปัจจัยเป็นเราเป็นของเราเธอทั้งหลายจงอย่ายึดถือร่างกายแล้วเธอทั้งหลายก็จงอย่ายึดถืออะไรอะไรทั้งหมดในโลกนี้ ทำไมองค์สมเด็จพระชินาสีบรมศาส์สันดาสัมมาสัมพุทธเจ้าสุนตัดอยางนั้นทั้งนี้ก็เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันไม่มีอะไรทรงตัวมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นแล้วก็มีความเสื่อมไปในทำกลางมีการสลายตัวไปในที่สุด ร่างกายของเราเราไม่เคยต้องการให้มันแก่ทนุถน,ถนอมเท่าไรก็ตามมันก็ยังแก่เราไม่ต้องการให้มันป่วยยอมเสียค่าฉีดยาค่ายาป้องกันค่าหมอตรวจสักเท่าไรก็ตามทีก็ยับยั้งอาการป่วยของร่างกายไม่ได้ก็ธรรมดขาของมันเป็นอย่างั้น แล้วในที่สุดเวลาที่มันจะตายเราก็ยังห้ามไม่ได้อีกถ้าเราห้ามความตายได้บรรดาหมอทั้งหมดในโลกคนที่เป็นหมอมีความฉลาดในการรู้โรครักษาโรคหมอไม่ตายแล้วก็นอกจากนั้นพ่อขขาหมอแม่ของหมอญาติขอาหมอปู่ญาตายยาญาพี่น้องเขาหมอไม่มีใครตาย ถ็าหมอป้องกันได้หมอมีวิชารู้ในการรักษาโรคแต่ถ้าว่าจะว่าแต่าญาติของหมอเลยตัวหมอเองก็ยังตายทั้งนี้เพราะรอะไรเพราะความตายนี่มันเป็นธรรมดาของร่างกายเมื่อเกิดมาแล้วมันก็มีเวลาที่จะตายเป็นที่สุดอาการอย่างนี้มันเป็นอาการธรรมดาของโลก ของร่างกายวัตถุสิ่งทุกอย่างในโลกมีสภาพเหมือนกันองค์สมเด็จพระพระุทธกานกล่าวว่าจงสีว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นธรรมดาคือการเกิดขึ้นแล้วว่าความเสื่อมไปของร่างกายนี้เป็นธรรมดาการที่รู้ว่าเป็นธรรมดาก็แสดงว่าจิตของเราไม่ข้าประยุท์ว่ามันเป็นเราเป็นของเรา ในเมื่อร่างเราวางภาระคือร่างกายฉันได้แล้วเราไม่ยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราเม,มื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วมันจะแก่เราทราบว่าธรรมดาของมันจะนกแก่ความเดือดร้อนเม,มื่อมันแก่เราก็ไม่เกิดขึ้น ถ้าการป่วยไข้ไม่สบายแปรกฏขึ้นเราก็ทราบชัดว่า,าการทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นของธรรมดาความรุ่งประเองของใจความเดือดร้อนมันก็ไม่เกิดขึ้นเมื่อความตายมันจะมาถึงเราก็ไม่หนักใจเพราะทราบแล้วว่ามันจะตายเรื่องทรัพย์สินทั้งหลายในโลกก็มีสภาพเหมือนกันเราไม่ยึดถืออะไรเป็นเราเป็นของเราเมื่อมีอยู่ไม่ชีวิตอยู่ก็อาศัยมัน เราก็ใช้มันเมื่อตายแล้วมันก็ตายไปมันจะหายก็หายไปมันจะพังมันก็พังไปหรือว่ามันยังอยู่เราตายเราก็ไม่มีความห่วงใยในมันนี่ระบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านอิองสมเด็จพระพุทธทรงท่านมรมาศาสนาสอนมยายถือก็เรียกว่าให้ใช้สกายทิฏฐิ พิจารณาเป็นตัวตัดกิเลสเพราะกิเลสท,ทั้งหมดเราตัดด้วยอาการอย่างเดียวคือสกายยทิฐิพิจารณาว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราแต่ความรู้สึกอย่างนี้มีความรู้สึกว่าร่างกายเป็นเรือนร่างที่อาศัยโชคราวเท่านั้นหรือบ้านบ้านเช่าที่อาศัยโชคราวไม่ชาเราก็ต้องไปจากมัน แต่ว่าไปแล้วเราก็จะขอไปรับไม่เราไม่ขอยอมกลับมาพบก,กับร่างกายที่เต็มไปด้วยความทุกข์อย่างนี้อีกค<ม>ือเราไม่ยึดถือว่าร่างกายเป็นเราเป็นข้อเราอย่างนี้ชื่อว่าเข้าถึงอริยสัจในข้อที่สังโยชน์หนึ่งที่เรียกว่าสกายยทิถิถ้ารมอย่างนี้ปรากฏขึ้น,สนแสดงว่าเราก็ไม่สงสัยตัดวิจิกิจชาใช่ได้ อาศัยที่เราคิดคิดว่าเราจะไม่ต้องการมาเกิดอีกแล้วก็ส่งศินให้บริสุทธิ์เป็นการป้องกันนบายภูมิเราก็ทำลายการมฉันทะกับรดีะคือความรักในเพศหรือความโกลัความจำบาดเสียป้องกันกา,การเกิดต่อไปทำกำลังใจเข้าถึงพระอนาคามี พอจิตทรงอารมณ์อย่างนี้แล้วเรายัางถือว่าพระนาคาม,มีก็ยังมีภาระที่ต้องปฏิบัติฉะนั้นเมื่อองสมเด็จพระสทรสวัสดีโสภาสรงเค้าเราแล้วเราก็อย่าตามสมเด็จพระบพิธีแก้วไปพนิพันธ์เราก็ตัดอารมณ์หลงในรูปฌานและรูปฌานเสียตัดมานะความถือตัวถือตนเสียความจริงมันไม่มีอะไรจะเป็นหน้าถือตัวถือตนคนและสัตว์มันก็เท่ากัน ตัดอารมณ์ฟุ้งซ่านี่ปรารถนาอย่างอื่นจิตใจจับตรงเฉพาะคนนิพพานอารมณ์ใจของเรานี้นั้นตัดฉั้นทะกับราคะคือความใจพอใจในร่างกายย้ายมีเกิดขึ้นในจิตความพอใจในร่างกายของบุคคลอื่นย้ายมีขึ้นในจิตความติดหรว่าน่นเป็นของเรานี่เป็นของเราเรากับมันจะไม่จากกันย้ายมีอยู่ในจิต อารมณ์วางได้อย่างนี้องค์สมเด็จพระธรรมสัมมิชิวตัดอวิชาเสียได้แต่ความจริงก็ตัดทิศกาย,ยาทิฐีทัท้นเองเมื่ออารมณ์จิตขรงบาดท่านพุทธบริษัทเข้าถึงอย่างนี้เป็นเอกาตารมโดยนิยมทางพระพุทธศาสนาท่านเรียกว่าท่านเป็นอ,รา,นอาราดตผลอรบรรดาท่านพุทธศาสน,นิกนชนวันนี้ก็พูดมาถึงทาตุบัพคือทาตสี มองดูเวลาก็เห็นสมควรกับเวลาต่อที่นี้ไปข็บรรดาตนพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนาจงใช้อิริยาบทให้เป็นเวตามัธยาัยของท่านพิจารณาพระกรรมฐานในท่าสี่และในด้านวิปัสนาญาณตามที่กล่าวมาแล้วตามกระแสรัสทธรรมทศนะขององค์สมเด็จพระตฏีเตล หากว่าท่านทำได้ตามนี้แล้วความทิงที่สุดของความทุกข์จะมีกับท่านต่อไปขอทุกท่านจงปฏิบัติการมปรฐานตามอิทยาบทที่ต้องการจนกว่าจะถึงเวลาสมควรของท่าน